ณตอนนี้รางวัล โกลเด้นบอย สองพันยี่สิบห้า ได้ทำการเผยชื่อ ยี่สิบห้า แคนดิเดตดาวรุ่ง ผู้ท้าชิงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ซึ่งรายชื่อครับก็นำมาโดยนักเตะเด่นๆอย่างเดซิเร่ดูเอ อัดดากูแล เคนานยินดิส และก็รวมถึงไมลูวิสแคลีนั่นเองแหละครับ โดยรางวัลอย่าง โกลเด้นบอย ซึ่งจะจัดโดยสื่อในประเทศอิตาลีอย่างตุ๊ตโตสปอร์ต พวกเขาจะทำการมอบรางวัลนี้ให้กับผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ที่สามารถทำผลงานได้ดีที่สุดในลีกยุโรป โดยจะประกาศผลในช่วงเดือนธันวาคมที่กำลังจะมาถึงนี้แหละครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผ่านมาเราได้เห็นครับ ก็คือในรายของเลโอเนลเมสซี่ เวนรูนี่ คิเลียนเอ็มบัปเป้ เออร์ลิงฮาแลนด์ เปรดี จูดเบลลิงแฮม รายชื่อที่ได้กล่าวไปครับ เคยเป็นผู้ชนะรางวัลนี้ทั้งหมด และสำหรับในปีนี้ครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงผู้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและทีมอย่างเรอัลมาดริดคือสองสโมสรที่มีแข้งติดโผมากที่สุด สาม คน จากนั้นของลามินยามาลสตาร์ดังของบาร์เซโลนา อายุยังอยู่ในเกณฑ์ แต่เขาสามารถคว้ารางวัลนี้ได้ไปแล้วเมื่อปีก่อน ซึ่งตามกฎของ โกลเด้นบอย ครับ เขาไม่สามารถลุ้นคว้ารางวัลนี้ได้ สอง สมัย โดยบัลลงดอร์งานใหญ่ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีการมอบโกปาโทรฟีสำหรับดาวรุ่งยอดเยี่ยมเช่นกัน ดูเอแนวรุกชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปีครับ เขาจบอันดับที่ สอง และเป็นรองเพียงแค่ยามาลเท่านั้น และก็แน่นอนครับว่าพอยามาลไม่ได้มีชื่อลุ้นในรายการนี้ ดูเอถูกยกขึ้นมาเป็นตัวเต็งมากที่สุดที่จะคว้ารางวัลดังกล่าวมาครอง และรายชื่อ ยี่สิบ คนแรกก็ประกอบไปด้วย เปาคูบาซีจากบาร์เซโลนา ดีนฮาวเซน อักดรากูแล ฟรังโก มัสตันตูโอโนจากเรอัลมาดริด วาแรงซาอีเอเมรี เซนนี่ มายูลู เดซิเรดูเอจากเปแอสเช เคนานยินดิสจากยูเวนตุส เอธานเวเนรี และไมลูวิสเคลีจากอาร์เซนอล ยอเรลฮาโต เอสเตวาวิลเลียมจากเชลซี ลูคัสเบิร์กวาล อาชิเกลจากสเปอร์ เลนี่โยโรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิโกโอไลลีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ โจวานนี่เลโอนีจากลิเวอร์พูล โจวานนี่เควนดาจากสปอร์ติ้งลิสบอน โจบเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ ฟรานเชสโก ปิโอ เอสโปซิโตจากอินเตอร์มิลาน โรดริโก โมรา และวิกเตอร์โฟรโฮจากปอร์โต มามาดูซาจากสตาร์บุก อเล็กซานดรา สแตนโควิชจากคลับบรูก และสุดท้ายครับก็รวมถึงในรายของเอลิเซ่ เบนซาเกียจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ